สวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็นนะคะ วันนี้เราให้ช่างมาก่อ
ช่างซอเฟียแล้วก็ว่าช่างนี้
ไม่ให้เห็นช่างหรอก แต่เมื่อกี้มันแวบไปหน่อยหนึ่ง <laughs> เห็นแต่คนนอนบนเปล ใช่ไหม เห็นแต่คนนอนบนเปล ช่างก่อ เลิกงานมาก่อนะคะ เลิกงาน4 โมงมาทำต่อที่บ้านตัวเอง ก่อบล็อกกันไก่ค่ะ ไก่มันเข้าไปขี้ในบ้าน ใส่บล็อก3ก้อนแล้วตรงข้างบนนี้จะใส่ตะข่าย นี่ค่ะตะข่ายซื้อมาแล้ว ตะข่ายใช้เม็ด20กันไก่ไก่ดูไก่มันเข้ามาขี้ ก่อบล็อกก่อบล็อกพี่น้อง บล็อกอันนี้มันสวยนะ ราคาแพงแต่มันสวยก้อน6 บาทแต่มันสวย เนียนดีนะ ก้อน6 บาทสวย ก่อ3ก้อนแล้วก็ใส่ตะข่าย ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3เอา8 3 24 24 24เป็น48นะคะก่อกำลังก่อ แล้วบ่ว่านี่ก่อ อีกชั้นเดียวละเนี่ยให้พอ ฮะ หมดปูน
รู้อันนี้ ผมก็เลย
เดี๋ยวอ้ายหมดปูนแล้วแม่น
วันร้านนั้นเดิน
บ่ อะไรโอท็อป โอท็อปเนี่ยงานโอท็อปเนี่ย เที่ยวงานโอท็อปกัน หมู่น้องอ้อมตัวน่ะ นี่จะหมู่น้องอ้อมทั้งนั้นสาววัยรุ่น
ยายมี8 อัน
เหรอ นับ8เลยใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8ก้อน
8 3 24 ไม่24
48ฟังนี่กะโอ้ 24 24บ่พอได้ล่ะ
ไม่พอเลยนี่ โอ้ร้อยก้อน
ลอยก่อนเนาะ
ไม่พอ
โอ้ยเราไปมั่วซั่วหมดเร็ว
ฮัลโหลเธอ ทำอะไรคะ ลืออีอะ ใช่ไหม ดูอีอะ ลืออีอะ ก่ออิฐบล็อกค่ะ ก่อแล้วจะใส่ตาข่ายกันไก่ไม่ให้ไก่เข้าบ้าน ไก่มันเข้าไปขี้มันเลอะ
ยายน้ำแข็งไม่มี
อะ
น้ำ
น้ำในกระติกเลยน้ำเย็นน่ะ
ไม่มีน้ำแข็ง
โอ้ยก็เอาในตู้เย็นใส่ดิไปกินไอ้น้ำเย็น เป็นบัตรอยู่กินทำไมน้ำเย็นน่ะ ก่ออิฐบล็อก อ๋อยังเหลือปูนอยู่เนี่ย เหลืออีกคุหนึ่ง คุถังหนึ่ง พี่น้อง ถ่ายช่างไม่ได้ช่างถอดเสื้อ <laughs>
อย่าห้าม
ถ่ายหลานช่างก็ได้วะ
ไม่ถ่ายยายถ่ายยาย
<laughs> ถ่ายหลานช่างก็ได้วะ <laughs>
ตะคายบางไว้
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ได้ปะ
ข้างบนจะใส่ตะข่ายค่ะ
มี80ได้ปะ แล้วไม่40ได้ปะ
หนึ่งสอง
ข้างบนเราจะใส่ตะข่าย ตะข่ายเราก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อย กันไก่พี่น้อง ไก่มันเข้ามาขี้
อืม
หืม
บ่ได้เด้
ง่ายบ่ได้ แต่ขายยาวกว่าอันนั้นนี่
ขายสันกัว
แต่ขายสั้นกว่า สั้นกว่าก็เป็นไรเยอะ เวลานั้นก็ตัดเล็กออกตัว ฮะ
กับตันกูเนี่ย
แต่มันถือออกกันดีลองไหม
จะขลือออกไปเป็น
เอาต้องขลือออกอีกเนี่ย บ่ ขลือออกมันยาวกว่าเก่าเนี่ย
ตาก็อยากออก
ตามก็อย่าออกเนี่ย
มันบ่ยิ้มพอยิ้มแล้วต้องไปยิ้มตัว พอยิ้ม
อิดบอกบ่พอ ฝั่งหนุนบ่พอ
อะไร
อิดบอก
บอกพร้อมอยู่จากนี้เขาบ่มีขายใครเลยเนาะ
นี่
จำที่บอก
ชมงานก่ออิฐบล็อก
13 30อยู่บ่พอไปไหน10ก่อน
10ก่อนที่ไหนแล้วแต่อันนี้ยังแปดช่องน้อยๆยังแปดก้อนอันนั้นมันต้อง ตะเลิด10ก้อน แต่แค่นี้ยังแปดก้อนเลยหลอกเดียวหลอกเดียวเนี่ย มันบ่แม่น12ที่เนี่ย
ก็เลยสอง ก็เลยแค่ไหนก็แค่นั้นแต่ว่า
ให้เขามาต่อเนี่ย
เจ้าของบ้านมาต่อ
เจ้าของบ้านมาต่อเอา
ไม่มีเงินไม่มีเงิน
แล้วอย่างนี้เงินเนี่ยตา
<laughs>